ผมรู้คุณก็ชอบ
อืม
ผมรู้คนดูก็ชอบ อุ้ยสามพันดอกนี้สามพันอันนี้เท่าไหร่บึ้ม
โอ้ยสามพัน โอ้ยมันตาโอ้ย
มาอีกปึ๊บ
บึ้ม
เบาดอกนี้เบา เบาเบาเบาไม่เอา
นี่ โอ้ย เอาละครับเพื่อนๆครับแปดพันแล้วนะ
ว้าว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะฮะ
แพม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 นะฮะ
แพมอีกแล้วนะฮะแพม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 นะฮะ
เป็นไรคอเป็นไรฮะ
เออ
แฮมแฮมเงี้ยนะ
เออโอเควันนี้เราอยู่ในเกม Lucky Neko หรือช่องเราเรียกว่า
แมวนรกนะฮะ
เออแม่งตลกจริง
แมวนรกหมวยยกล้อ
โอเค เดี๋ยวเราเช็คเบ็ดกันหน่อยนะฮะก็ตามนี้ เอ่อยี่สิบเนาะ
ยี่สิบครับ
จัดไป ปั่นไปปั่นไป เปิดมาก็ของดีเลยเหรอวะ
ของดีสปอร์ตอะ
เฮ้ย นี่มันไม่ธรรมดา
ของดีสปอร์ตนะ
แต่แรกๆมันชอบเป็นแบบนี้แหละ
ชอบแบบชอบให้เราฮะ
แบบยั่ว
ยั่วยวนใจอ่ะ
เออยั่วยวนให้เราแบบไปต่อครับเพื่อนๆ
ไปต่อไม่รอนะเพื่อน
เพื่อนๆต้องสังเกตอาการมันดีๆนะ ถ้ามันเริ่มเงาๆเมื่อไหร่นี่ต้องรีบเก็บไว้ในบ้านก่อนเลยนะ
ๆเก็บไปเฮียอะไรวะ
อ๋อ
เงาเงา เงาเงาคืออะไรวะ
แมวมันติดสัตว์ไง
อ๋อติดฮีทเป็นฮีท
เนี่ยมึงไม่เออมึงไม่มึงไม่เก็ตกูอีกแล้วว่ะโอ้โห
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาแล้วไงมันเริ่มเอาแล้วไง เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
มันเริ่มเหงาฮะ
<laughs> เริ่มหา เฮ้ยขี้
ได้อยู่
โอ้ยมันเหย่าบ่อยอ่ะ ดูดิ
แต่ก็ยัง
มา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 
ยังไม่กินทุนเราไง
จ้ะยังไม่กินทุนนะ
จัดไปครับต่อครับ
มาดูดิว่ามันจะให้
คิว
ของฟรีแล้วเปล่า
ของฟรีเหรอ
เอออยากได้ของฟรีอ่ะ
ของฟรีมีในโลกด้วยเหรอ
ก็อยากได้ อ่ะ
ของฟรีไม่มีในโลกหรอกครับเพื่อน แต่มีที่ช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ
โอ้โห งานไทยอินก็มา
เออ
เอ้ย เอ้ย ไปต่อ โอ้โหย นึกว่าจะจัดให้สวย
ขอเบิ่มเบิ่มคือลือได้ไหม
ๆ ขอแบบเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่มคือลือนะครับเฮ้ย
scatter สามตัว ยังไงอะ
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 โอ้โหเหี้ยสีทองเหมือนกัน
เออไอ้ที่นึกว่าหมาน่ะ
นึกว่า scatter โอ้ยลุ้น
โอ้โห fail เลย fail เลย ดอกนี้ fail เลย อ่ะ โอ้ อืม
ก็ใครดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ถ้าวายแบบ
subscribe ด้วยนะครับฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนไว้ด้วยนะ เอ่อมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายก็ติดตามกันไว้นะครับผม
ว้าว คนดูเขาไม่เชื่อมึงหรอก
เชื่อดีไปรถเป็ดก่อน ซื้อฟีเจอร์ไหม
เอาเลย
อืมไปดิ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยนะ
อืม ขอแบบโออิชิได้ปะ
โอ้ยสิ
โออิชิ
เป็นคนญี่ปุ่นนะ
เดี๋ยวแม่งจัดแบบ holy shit มาให้เลยอะ
เป็นคนญี่ปุ่นเหรอโอ้ยชิ
โออิชิ
เฮ้ยได้อยู่
ปึ๊บ โอ้แล้วแบบ มัน มันจะโบบาให้ไหมเนี่ย
ขอโบบาได้เปล่าครับ
เออ ขอแบบโบบาได้เปล่าฮะ ก็ดีอยู่นะ ดีอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ แต่แบบ พันสองนะเพื่อนทุนเราอะ
เออ ตอนนี้เอาทุนกลับมาก่อน เมื่อกี้เราซื้อไปเก้าร้อย
อืม
ดูดิเกลือไหม
ชี้ครับ
ถ้าเกลือก็ต้องจิ้มเกลือ
นะ ถ้าแตกกินซูชิเลยนะ
โม้ไอ้เหี้ย
จะแดกเปล่า
แดก
โอเค แตกเลยไว้กินซูชิเลย
ซูชิบนความส่วนตัวได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวค่อยไปคุยที่หลัง
โอ้โหเดี๋ยวค่อยคุยทีหลัง
เออไปคุยหลังไมค์นุ่น
โอเค โอเค เพื่อนๆมีที่ไหนดีหลังไมค์มาด้วยนะ
โหดูเท่าไหร่เนี่ยพันสามเลยนะ
เออ ก็ดีไง ก็ดีไง ก็ยังไม่ได้ว่าว่าไม่ดีเลย
โอเค ไปเพิ่มเบ็ดต่อซื้อฟีเจอร์ไหม ตัดไป
เอาดิ เชื่อมึงอ่ะ กูเชื่อมึงตลอดอ่ะ เอาแบบมึงอ่ะ
ก็แบบกู
อืม เอาแบบมึงเลย
โอเค
เอาเหมือนมึงเลย
โอเค
ดี ดีไหมดี ดีไหมดี รอบนี้พันสองใช่ปะ
ซูชิ อืม
รอบนี้พันสองเนาะก็
อืม
เยี่ยวเหนียว
ก็ซื้อซื้อปากหน่อย
เยี่ยวเหนียวแน่ๆดูทรงแล้ว เบาๆแบบนี้ มาแนวแจกคูณหรือเปล่า เออ
ต้องแจกแล้วบ้างดิครับ
ขอของดีหน่อย
เนี่ย
แมวขอของดีหน่อย
เนี่ย
โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่
วิงวับวิงวับไปหมดเลยเนี่ย
บึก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 อะ
ฟรีในฟรีปะเนี่ย
จัดให้หน่อย จัดให้หน่อย ขอร้อง โอ้ยยังไม่มา ยังไม่มา ลุ้นได้ไหม
ต้องมาต้องมา
รอบนี้ต้องได้ ปุ๊บ
โอ้โหไม่มาอีก เฮ้ย
อืม
เฮ้ยแต่ได้ทุนคืนละ
กำไรแล้ว
ประมาณนั้น
กำไรหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
โอเค
พันสองตอนนี้พันสี่ ฟีเจอร์นี้ได้มาพันสี่
เนี่ยซูชิหน่อยดิ
ชี้วาวทุกตัว
อืม
แลจะชอบนะ ผมเลยอยากชอบเลยครับผม
ผมรักอย่างชอบเลยนะครับ โอ้ย
นิดๆหน่อยๆอ่ะ
อืมอึดอัดว่ะ
เออ แม่งอึดอัดจริง
ไปไล่เบ็ดไป ไล่เบ็ดไล่เบ็ด
ไม่สุดไม่ใช่ป๋าเอลครับผม
ซื้อไปครับผม
จัดให้แบบสุดๆเลย เริ่ม นี่มีลุ้นหลายตัว ขอแบบเยอะๆได้ไหม โอ้
เงียบกริบ
โอ้โห สี่ตัว ปกติเลย ธรรมดา ธรรมดา
อืมแบบธรรมดาธรรมดา
มันฟรีอ่ะ มันฟรีอ่ะ เออ มันฟรีในฟรีอ่ะ มันจัดให้แบบฟรีในฟรี
เกินไป เกินไป ดีแล้ว
ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ฟรีในฟรีก็ยังดี แต่ดูดิ เนี่ย เวลามันให้ฟรีในฟรีแล้วมันชอบเป็นแบบเนี้ย
มันชอบแจกคูณเหรอ
เออ เอามาทำไม
เหนื่อยใจอะ
เออ เอามาทำไม
โอ้โห เหงาจัด ซูชิคำโตหน่อยโอ้เอาดิ
นี่เก่งจนกั้นลมหายใจแล้วเนี่ย
<laughs> เออลุ้นลุ้นซะ
เออ อยู่ไม่สุขแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อยู่เสาแทน
อยู่พฤหัสนะ อยู่อาทิตย์ได้ปะ มึงเบ้าใส่กูไหม
สวยว่ะสวยสวยดอกนี้สวย
มึงเบ้ากูทำไมอ่ะ
<laughs> โทษโทษโทษ เมื่อกี้หูดับเมื่อกี้หูดับ
รู้ได้ปะ เนี่ยสองพันเก้านะบวกนะเพื่อน
ของดีว่ะ เมื่อกี้คือแบบ งงงเหมือนกันนะ ฟรีสปินมาแล้วแบบฟรีในฟรีเลย
ๆก็แจ๋วอ่ะ
อยู่ดีจะมาก็มา
ก็แจ๋วอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าหยอกไง แมวมันแมวนรกอ่ะเข้าใจปะ
แมวนรกอยู่แล้วแมวนรกหมวยยกล้ออ่ะ
เออ
เอาหน่อยไหมซูชิคำโตไหมซูชิคำโต
โตโตโตอ่ะ โตไหมโต
โทเมโต้
โอเค มันอยากได้ฟรีในฟรีอีกอะ
ตอนนี้เท่าไหร่สี่พันแล้วนะครับเพื่อน
โลภได้ไหมขอโลภหน่อยได้ไหม
ได้ดิ
ขอแบบโลภๆหน่อยได้ไหม
ได้ดิครับ จัดให้ครับโลภๆครับ ถ้าอยากได้โลภๆก็เดี๋ยวเล่นต่อครับ
เอาอีกใช่ไหม
เอาอีกอยากได้โลภๆก็เดี๋ยวเล่นต่อเลย
นี่รอบนี้เราหกทุนมาเท่าไหร่นะ
พันสอง
กูจะได้กิน อาหารญี่ปุ่นมาเนี่ย
เหลือ ได้กินอยู่แล้วเนี่ยดูดิ อะไรเนี่ย
เออ ว้าว เท่าไหร่แล้ววะ
รวมว่าห้าพันเก้าแล้ว
ของดีครับเพื่อน
ของดีครับเพื่อน อยากโลภปะล่ะ
ไม่รู้อะแล้วแต่มึงอะกลัวเหมือนมึงอะ
อยากโลภก็จัดให้ได้ครับ
เอาเหมือนมึงเลย
เอากลัว
เออเอาเหมือนมึงอะ มึงว่าไงอะ
อืม เลิกดีกว่า
เอา มึงลังเลเนี่ย มึงลังเลเดี๋ยวมันไม่ให้นะเว้ย
ไปต่อดีวะไป ไปเลยเนี่ย
เฮ้ย
สุดๆไปเลย
แล้วจัดหนักซะด้วย
สี่สิบไป
จัดหนักซะด้วย
จัดหนักไปเลย
ไม่พอ
เอาไม่พอเอาไปร้อยหนึ่งเลย
โอ้ยนี่
ไม่เอา <laughs> ใจไม่ใจไม่ใจไม่พอใจไม่ไหว
ไม่พอไง ไม่พอไงคือเราทุนอะเราไม่พอไง ต้องลดลงมาหน่อยต้องลดลงมาหน่อย เออให้มันพอดี
โอเค
อ่าให้มันพอดี
หกสิบไป
โอเค ถ้าสี่ตัวตามเคยนะฮะ ให้ฟรีในฟรีอีกไหม
ก็เดี๋ยวไปแบบสุดๆอ่ะ
รอบนี้ฟรีในฟรีอีกไหม
ไปแบบสุดๆเลย้
โอ ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยแจกคูณนะแจกคูณนะเพื่อน
โอ้ยมาแนวแจกคูณมะเนี่ย ไม่เอานะ
ขอโบ๊ะสักทีได้ปะ
เออ
โอ้โหดูแจกคูณอีกแล้ว
ถ้าถ้าต่อยต่อยหน้าจอแตกนี่ใครจ่ายอ่ะ
มึงจ่าย
เออเอากลับมาหน่อย
เราไปให้สุดอยู่แล้วเนี่ยเราไปให้สุดอยู่แล้ว
เอากลับมาเอากลับมา หรือยาวๆว่ะ ดอกนี้ยาวๆว่ะ
เอานี่จะจะคืนแล้วเนี่ย
ที่เราซื้อเท่าไหร่วะสี่พันห้า
อืม
สี่พันห้าแล้วเพื่อนๆอีกนิดนึงอีกนิดนึงขออีกนิดนึงอีกนิดนึง เอากลับมาก่อน
โอ้ เหงาเหงา
เอาจริงว่ะ
เหงาเหงา
อะไรครับเนี่ย โอ้โห
เหงาเหงาครับเหงาเหงา
เอาแล้ว อาหารญี่ปุ่นกู
โหรออะไรอะไปต่อเลยครับ อยากให้สุดไม่ให้เหรอช่องนี้อ่ะสุดเลย
ปวดฉี่แล้วเนี่ย
เอาให้สุดไปเลย
มึงก็สุดไปบางทีอ่ะ
เฮ้ยฟรีในฟรีปะเนี่ย
เอ้ย ขอเหอะขอเหอะแบบที่แบบเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้แบบก่อนหน้านี้
ฟรีในฟรี
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อย่าหลอกเรานะ
เอ้ย โอ้โหเบรกแตกไปหลายอันแล้วเนี่ย
อย่าหลอก อย่าหลอกนะ
อืดโอ้โห
ให้คูณมาเฉย
ให้คูณเดี๋ยวกูก็ให้ อืม
ให้อะไรครับผม
ให้กล้วยแม่งเลยนี่
<laughs> ให้กล้วยนะให้กล้วยนะฮะ
โปรตีนนะโปรตีนเยอะนะเอ้ยยังเดินมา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 เออมันต้องอย่างนั้นดิวะ
เฮ้ย เอาว่าฟรีในฟรีว่ะหูยแล้วเป็นหกสิบ
มันต้องอย่างนั้นดิวะท่านผู้ชม
เฮีย เป็นหกสิบ
โอ้
เอาว่ะ
ไม่น่าเชื่อวันนี้ฟรีในฟรีสองรอบ
เอาแล้วว่ะ สองพันนะ
ฟรีในฟรีสองรอบเพื่อนๆ
เอาว่ะ เฮียวันนี้โชคดีว่ะ
เออ ดวงวันนี้วันนี้แมวไม่นรกเลย
อืมแมวสวรรค์นะฮะวันนี้แมวสวรรค์นะ
เออแมวสวรรค์ สวรรค์ชั้นเจ็ดปะเนี่ย
อืมแมวพาเพลินนะครับ
เพลินแค่ไหนเชียวเดี๋ยวดูซิ คูณยังน้อยอยู่คูณยังน้อยอยู่
แต่คูณมาหน่อย
เดี๋ยวไปแตกทีเดียวเลย
แตกใส่หน้าทีเดียว
แตกใส่หน้าเลย
อืม
ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
ผมรู้คุณก็ชอบ
อืม
ผมรู้คนดูก็ชอบ อุ้ยสามพันดอกนี้สามพันอันนี้เท่าไหร่บึ้ม
โอ้ยสามพัน โอ้ย โอ้ย
มาอีกปึ๊บ
บึ้ม
เบาดอกนี้เบา เบาเบาเบาไม่เอา
โอ้ย เอาละครับเพื่อนๆครับแปดพันแล้วนะ
อุ้ย
ซูชิอ่ะ
สี่พันห้า
ซูชิวางตัวครับ
เอาเรื่องว่ะเฮ้ยดอกนี้
ซูชิวางตัว
พันสี่เข้าไปอีก
เอาดิครับซูชิวางบนตัวครับ
ไหวเหรอวะ
เอาละ
โอ้โห
เอาละ
ธรรมดาเหอะเพื่อนนะ
เออโอ้โห ดูดิ
เดี๋ยวก็มีปัญหากันทั้งบ้านอีกมึงอะ
อุ้ยดูดิ ซูชิอ้อมตัวปะล่ะ
เดี๋ยวก็มีปัญ
เดี๋ยวกูเลี้ยงเลยเนี่ยจบจบไป
ปกติมึงก็เลี้ยงอยู่แล้วกูให้มึงเลี้ยงตลอด กูไม่เคยออกอะไรเองหรอก
เอาไหมอ่ะ
ไม่ได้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 
ขอมั่งขออีกขออีก
อีก
เอาอีกหน่อยนาน
อีกทีนึงอีกทีนึงก็ยังดีปึ๊บ
เออ
ปึ๊บหื
ว้าว
มจัดให้จัดให้ แมวบอกจัดให้
จัดให้ครับผม
เอ อโหดอกนี้ อิ่มว่ะ
อิ่มเลย
โหวันนี้อิ่มเลยว่ะ
โอ้อิ่มจัดอะ
โห บึ้มใหญ่เลยอะบึ้มใหญ่เลยอะดอกนี้
ไม่ต้องปั่นแล้วเดือนหนึ่ง
เดือนนึงเลยเหรอ
<laughs> เดือนหนึ่งไม่ต้องปั่นแล้ว โอเคครับก็โหยสุดยอดนะ
โอ้ สุดในสุดเลยอะ
ก็เราจะแจกไหมแจกดีกว่าแจกไปเลยเดี๋ยวกติกาเอาไว้พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะ
โอเคไปดูกติกากันใต้คลิปเด้อ
แจกสามรางวัลเด้อวันนี้ลาไปก่อนเด้อ
ไปละเด้อ
ฝากช่องป๋าเอลด้วยนะครับ
เด้อ
สวัสดีครับ
เด้อ
พอ
โอเค